วันนี้ก็ no effect นะครับ เป็นคลิปสดๆเลยนะครับ วันนี้พี่จะมาสุ่ม ตัวใหม่นะครับผมตัวนี้เลยแม่งโคตรเท่นะครับก็เลย ดูครับผม ดูความเท่ของมันครับ ถ้าผมไม่เดานะมันเหมือน หุ่นกระบอกนะ อารมณ์เหมือนพินอคกิโออะไรประมาณนี้ไหม แล้วเหมือนรู้สึกว่ามันโดนผ่า ตัวขาดครึ่งนะครับ แล้วก็เอาร่างมาประกอบใหม่กลายเป็นแบบนี้นะครับ แล้วแบบเท่มากดูดิ โคตรสวยนะครับ ผมจะมาสุ่ม โดยใช้เงินแค่0 บาท ผมจะไม่เสียแม้แต่เพชรเดียว ทุกคนรู้ไหมผมทำยังไง พวกมึงก็น่าจะรู้แหละไอสัตว์กูก็ใช้ไอใบไอเนี่ยใบอะไรวะ ใบ Lucky Royale สุ่มนะครับ สุ่มฟรีนะ ผมมี 57 ใบ แน่นอนว่าผมจะ ไม่เสียเงินกับมันสักบาท แล้วก็ ดูล็อกเกอร์ของผมครับ 94 ดวงดีเหี้ยๆผมจะกดทีละกล่องเลยนะครับ เริ่ม ยังเอาใหม่เอาใหม่ ได้เอ้ยยัง96แล้ว ยังไงมันก็ได้เข้าใจไหมผมไม่ต้องเสียกันสักบาทอะครับ97 98 99 100มา มัน100แล้ว มันไม่มีทางที่จะ เกินเลยไปมากกว่านี้น้องเข้าใจปะ0 บาทของพี่ พี่ไม่ต้องเสียเงินสักบาท ก็ดูเอา วู้ฮู้มา กูสาดีใจรอ เฮ้ย แล้วมันเกินเหรอวะ ใช่อะทุกคน มันเกินได้ด้วยเหรอวะ โอเค โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ อะไรวะ เฮ้ย มันเกินได้ไงอ่ะ102แล้วนะ เฮ้ย ไอสัตว์ ไม่ไหวกับมึงแล้วนะ อะไรวะ กดผิด เอาใหม่ เอาใหม่ ต่อ สุ่มไป สุ่มไป เอ้ย โค้งสุ่ม10 กล่องเลยสัตว์10 กล่อง แถม1กล่องได้แน่นอน ได้แน่นอน ไม่ได้ ถ้าไม่ได้กูบีบคอตัวเองตายเลย เริ่ม เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้115ยังไม่ได้ มันใช่เลย ฆ่าตัวเองตาย กูจะบีบคอจนกว่ากูจะได้ ถ้าผมหมดลมหายใจไปแสดงว่าผมตายแล้วนะครับทุกคน คลิปนี้คงไม่มี หน้ากูแดงแล้ว เปิดจนกว่ากูจะได้ โอ้โหใจแทบวายครับ ผมไม่ได้หายใจมา1 ชั่วโมง ก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าพี่ไม่ต้องใช้เงินสักบาท ไม่เหมือนกับน้องๆที่จะต้องเติมเงิน เพราะพวกน้องกระจอกเกิน พี่ก็ใช้ความสามารถของพี่ในการที่จะได้ตัวนี้มา มันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเท่เลย แล้วเราคิดว่ามันเท่ไหม ก็เดี๋ยวลองมาเล่นกันนิดสักนิดสักตาสองตานะครับ โอ้โห เปลี่ยนตัวละครแป๊บ คลิปนี้ไม่ได้ตัดนะครับ เพราะว่าพี่ไม่ได้คิดว่าวันนี้ไม่ได้คิดว่าจะลงคลิปนะครับ แต่ก็ เหมือนมี skin ใหม่มาพอดีก็เลยดนสดแม่งเลย โอ้โห แม่งโคตรเข้ากับปืนฟาร์มาสพี่เลยดูดิ ดูดิ โอ้โห ฟาร์มาสสีฟ้า แล้วก็ตรงกลางของมันก็เป็นสีฟ้าโคตรเท่ขอเต้นทีนึงจ๊อกจ๊อกจ๊อกโอ้จบเลยความเท่กู ลงแรงเลย เดี๋ยวน้องหาว่าพี่ตบไก่ พี่ไม่ค่อยชอบ พี่ไม่ค่อยชอบโดนด่าว่าตบไก่แรงเกอให้เจ็มไหม อ๋อตอนนี้พี่แรงแพทแล้วนะครับพี่ก็ไม่ได้ตบไก่แรงโก โถอะไรมึงโจ๊กเกอร์ปัญญาอ่อนนี้เรามาดู skin รอบๆกันดีกว่านะครับโอ้ตัวนี้ถูกใจผมมากบอกตรง ดูความสวยงามของมันนะครับ งามแท้เหลา ถือคู่กับปืนฟาร์มาสนี่โคตรเท่เลยดิ เอ้ยงามจัดอะ เฟี้ยวจัดอะดูดิ โคตรเท่ท่าเดินดูท่าเดิน อ๋อเนาะ เท่เกิน เท่จัดเลยครับทุกคน มันเหมือนนารูโตะปะวะมันเหมือนอะไรวะนึกไม่ออก โคตรเท่เลย ผมอาจจะเล่นได้แค่แป๊บเดียวนะครับผมจะไม่ได้เอาที่หนึ่งนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าคลิปมันจะกี่นาทีแล้วเนี่ย ถึง10 นาทียังวะ ยังเหรอถึงยังเอาว่าเล่นหนึ่งแมตช์แล้วกันถ้าตายก็เลิกเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวพี่ต้องไป live stream ใน Demo TV นะครับส่วนใครที่ดูคลิปนี้จบก็ไปดูพี่ในไลฟ์ต่อได้นะครับ นี่พี่ก็ด้นสดมาให้น้องๆดู เพราะว่าพี่รีบเกินนะครับพี่รีบเกิน เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีคลิปลงวันนี้นะครับกูน้องๆคิดถึงก็เลยจัดไป รู้สึกว่าพี่จะมีคนประมาณ 4-5 คนนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มาพากนะครับก็ขออภัยด้วยถ้าเล่นแล้วตายนะครับ แต่คนอย่างพี่ไม่เคยตายอยู่แล้ว ถ้ากูตายกูไม่อัดละ กูปิดเลยปิดคลิปเลยจริงๆซึ่งคนอย่างพี่ไม่เคยพลาดอยู่แล้วน้องจำไว้ ตายหนึ่ง อุ้ย โอ้ยเยอะเกินเยอะเกินแล้วมันไม่ยิงกันเองวะมึงไม่ยิงอะไรกูวะเนี่ย ผมเครียดนะครับทุกคนเวลาผมเล่นสดแล้วมึงมีไอ้พวกเหี้ยลุมกูเนี่ยคนอื่นมึงก็มีมึงไม่ยิงอ่ะมึงขึ้นมาพร้อมสองคนมันไม่ยิงกันก่อนมันไม่ยิงผมอ่ะเลือดผมก็ไม่เต็มปะวะ สุดท้ายนะครับทุกคนสุดท้ายจริงๆแล้วถ้ากูตายกูพอแล้วไอ้เหี้ย ดวงสวยชิบหายไอ้สัตว์ เวลาพี่แคสเกมก็ไม่ได้พูดตลอดนะครับ ที่น้องๆเห็นว่าพี่พูดตลอดก็เพราะว่ามันตัดไงมึงเข้าใจคำว่าตัดไหมตัดช่วงที่เงียบแล้วก็เอาช่วงที่พูดมาใส่อะไอ้สัตว์เข้าใจไหมแต่นี่ก็เล่นสดน้องๆก็จะได้เห็นบางจังหวะที่พี่เงียบ เห็นไหมพี่เงียบไปประมาณเกือบ10 วิเลยเห็นปะ รู้สึกว่าจอจะใหญ่ไปโอเคมา รอบนี้ตัดสินชะตาคลิปนี้แล้วไอสัตว์ว่ามึงจะโหดหรือมึงจะใกล้ มา อันนี้ผมก็ลง solo rank นะครับ ก็ลง rank นะครับก็ไม่อยากจะพูดเยอะโหนาฬิกาดีกว่า ขอให้มีลงซักโอเคน่าจะมีคนลงอยู่หอนาฬิกา ตามมันนะเพื่อน ขอสัก10 ตัว นะในเมืองนี้แล้วกูออกเลย แต่ถ้ารอบนี้กูตายกูปิดคลิปเลย กูปิดคลิปเลยจริงๆ ถ้าดวงมึงจะซวยขนาดนี้นะนนท์ถ้าจะลงไปแล้วแตกง่ายๆอย่างเงี้ยนะ กี่ตัววะน่ะ1 2 3 4 5โอ้6 ตัวเอาเรื่องนะ หาปืนก่อนดีกว่า ได้ AK นะครับ เดี๋ยวเก็บ AK แล้วกัน โอ้โห7ป่ะน่ะ10กูว่า10ว่ะ มีแตะ10ว่ะกูว่า โอ้ยเฮียมึงตึกนั้นเต็มเลย ยิงถังทิ้งก่อนครับ อ้าว อ้าว ผมเกือบตายแล้วทุกคนทำไมผมตายเร็วจังวะ คือโดนยิงดูเลือดเหลือ23อ่ะไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเจออะไรวะ เจอคนเก่งเหรอ โหแล้วโคตรอึดดู อึดไปไหนล่ะ อ๋อมันมีหมวก3ไงตะกี้นี้พี่ยิงเข้าหัวมันเลยยิงไม่ตายมันอึดเกิน ปั๊มยาก่อนแล้วไปบูตต่อ โอ้ยตัวละครใหม่ช่วยกูหน่อยไม่ใช่ตัวละครใหม่เฮีย skin ใหม่ มึงมอบพลังให้กูทีขอร้อง กู cast สดนะไอสัตว์ ตายแล้วตายเลยอะฮัลโหล เฮ้ยคน โอ้ยไอ้เหี้ยตุ๋ยกู ดาวหนึ่งใครตุ๋ยกูวะ ตุ๋ยกูทำไมเนี่ยอ๋อเห็นละ หัวแตกไปดิสัตว์ตุ๋ยกูหวะ ห้าวตีนเหรอเมืองฮะ มึงซุ่มอยู่นะกูเห็นนะกูเห็นนะ ไม่เป็นไรกูอ้อมกูอ้อม มาดิครับโอ้แม่งโดดหนีแม่งโดดหนี โดดไปไหนละลูก โอ้มีมีดอ่ะ มีดอ่ะมีเก็บปืนเก็บปืนตายไปดิ ยิงหัวยิงหัว โอเคมีกระสุนสวยอุ้ยข้างหน้าตัวคน มึงไม่ตายสักทีวะลีลาจริงๆล่ะ ในนี้ไม่รู้ตายหรือยังหรือว่ามันชุบกันนี่ผมก็ไม่รู้ผมยิงดาวไปตัวหนึ่งอะในบ้าน มึงเห็นไหมได้ skin ใหม่มาเนี่ยไอสัตว์ฮะโคตรเท่ มึงจะงัดกับกูใช่ไหม เงียบวะเงียบกิ๊บเลยวะเฮ้ยข้างหน้านู่น ขอหัวได้ไหม โอ้ปืน AK อย่างใกล้เลยเฮ้ย โผล่มาหน่อยดิสัตว์ โผล่มา โผล่มาเร็วเอ้ย โอ้ยเฮียซ้ายมือก็มี เยอะจังวะอ๋อกระสุนผมจะหมดแล้วว่ะที่ผมยิงไม่โดนผมกดดันไงกระสุนผมน้อยผมเลยยิงไม่โดนหัวมันเป็นความกดดัน กดดันเหรอหัวแตกพอดีมึงทำอะไรทำอะไร มองหน้าเลยจ้ามองหน้าเลยจ้าหมดเมืองไอ้สัตว์หมดเมืองฮัลโหลก๊อกก๊อก พี่ไม่ค่อยอยากจะคุยหรอกยิง น้องๆอยากดูต่อไหมจริงๆพี่ไม่อยากให้คลิปมันยาวเลยพี่เนี่ยพี่กะจะออกกันนะ น้องๆอยากดูต่อปะ มันไม่มีเอฟเฟกต์อะมันไม่ได้ไม่ใช้กล้องใหญ่ด้วยมันเป็นแบบโปรแกรมกากๆอัดอะ ถ้าน้องอยากดูน้องๆก็กดไลค์นะครับถ้าน้องๆกดไลค์พี่ก็จะ cast ต่อนะครับ กดเดกดไลค์เดสัตว์ยังมึนอยู่กูตบหน้าทิ่มเลย อยากดูก็ไลค์มาแค่นั้นแหละคอมเมนต์ด้วย พี่นันครับ อย่าเพิ่งออกครับพี่ผมอยากเห็นความหวังของพี่อะครับประมาณเนี้ยแล้วก็กดไลค์ด้วยกด subscribe กดกระดิ่งด้วย ผมคิดว่าน้องๆคงกดแล้วนะครับพี่ก็จะเล่นต่อนะครับ แต่ถ้าไม่กดพี่ก็จะออกละ พี่เบื่อ กระสุนแดง200เลยเหรอเยอะเกิน ไปดีกว่า ทั้งเมืองอุ้ยเจอคนเมืองฝั่งนู้น ทั้งเมืองผมก็ได้ฆ่าไป6ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งมันน่าจะโดนคนอื่นฆ่าโอ้โหหมูดิอย่างเงี้ย หมูดิอย่างเงี้ยหมูดิอย่างเงี้ยฮัลโหล ยิงเรียกอย่างงี้บอทเปล่าวะเหมือนจะบอทเลยนี่แรงนะเฮ้ยมีบอทด้วยเหรอ มีฟาร์มาร์ไหมเนี่ย ผมโคตรอยากได้ฟาร์มาร์เลยตอนเนี้ย ไปก่อนดีกว่า ทุกคนได้ยินเสียงคีย์บอร์ดไหมครับ กดโคตรมันอะ <laughs> เหมือนผมเห็นที่อัพเกาะอยู่แถวนี้นะ เห็นหรือเปล่าวะหรือกูตาฝาดปะเหมือนเห็นในเมืองนี่แหละ เหมือนเห็นแป๊บๆนี่แหละอุ้ย อ๋อ ใช่ไหมเนาะใช่ไหมเนาะ ตาผมฝาดไปทุกคน แต่ผมเห็นจริงๆนะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนจำไม่ได้ ไอเฮียตาฝาดปะกูว่ามันน่าจะมีแล้วล่ะ คลิปมันเริ่มยาวแล้วไอ้เหี้ยกูไม่น่าเลย คือถ้าเจอคนตลอดกูจะไม่ว่าเลยแต่นี่มันแบบมันเงียบกิ๊บอะมึงเข้าใจคำว่าเงียบกิ๊บปะ งั้นเมืองข้างหน้าน่าจะมี ถ้าเมืองข้างหน้าไม่มีกูออกละ ปิดคลิป รถตู้กูว่าวิ่งยังเร็วกว่าอีกมั้งเนี่ย อืดชิบหายเลยมึงปรับดีๆที่GM ค่อยกันหลัวเลยรถมึงเนี่ยแม่ง เฮ้ยมีคนบ้าไม่มีกูออก5 4 3 2 1 0ออกหมายถึงออกจากรถครับทุกคนไม่ได้ออกจากเกมนะครับอย่าคิดมาก ไม่มีคนเลยไงวะเมืองตั้งเบลเลอร์บัลล่านี่ถ้ากูขึ้นไปพีคนะรอบเนี้ยถ้าไม่มีกูออกไอสัตว์ กูเอาจริงละรอบเนี้ย ถ้าขึ้นไปพีคไม่มีคนนะไอ้เหี้ย ไม่ไหวกับพวกมึงแล้ววะ สวัสดีทุกคนนะครับ เร็วๆดิ เร็วดิ โอ้โห ช้าจริงๆ ไม่มีจริงดิ เฮ้ย ไม่มีจริงดิอ๋อเหรอ เหงาอะเนี่ย เหลือตั้ง23คนแสดงว่าลงแรงมันน่าจะ safe นะครับ เล่น SVD ดีกว่า น้องๆ น่าจะเบื่อปืนสกาของพี่ละ ถึงเวลาที่พี่จะต้องเล่นปืนที่ทุกคนไม่เคยดูนะครับ เคยดูปะวะมึงน่าจะเคยดูอะ ใครที่ดู live stream พี่ในดิโมบ่อยก็ น่าจะได้ดูพี่เล่นทุกปืนนะครับ ใครที่อยากดูเยอะกว่านี้ก็ลิงก์ด้านล่างนะครับดิโมทีวีตามมาได้ ตอนนี้พี่กำลังไลฟ์อยู่นะ ไลฟ์ทุกวันนะครับ1 ทุ่มเป็นต้นไป แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ไลฟ์เลยสัตว์ ไลฟ์เปิดไลฟ์แม่งนะ เปิดแม่งงงๆเงี้ยไอ้เหี้ย คนอยู่ไหน เจอ airdrop อีกละ คลิปนี้กูว่ารอ20 นาทีละไอ้เหี้ยนั่นไงกูว่าแล้ว จบแล้ว หมดความหวังนั่งน้ำตาลินโอ้โห SVD มึงจะให้กูทำไมเนี่ยแหละก็บอกแล้วเนี่ย เห็นกูเป็นเทพ snipe นี่ว่ามึงให้กูบ่อยเกิน snipe มึงอะ สวัสดีทุกคนนะครับ อุ้ยอุ้ยเหี้ยมันสังหารกันเมืองไหนวะเมืองนี้ป่าวะ เดี๋ยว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  โอ้โหดิฟเป็นโตเกียวเลยมึง มันยิงกันตรงไหนอยู่วะทุกคนผมหาไม่เจอเนี่ยมันฆ่ากันรัวๆเลยที่ผมเห็นชื่อขึ้น คิดถึงครับคิดถึงเหมือนกันครับ ไม่เจอคนเลยกูออกตั้งแต่แรกก็จบแหละไอสัตว์ฆ่าหมดเมืองกูน่าจะออกเลยว่ะเหี้ยแม่งหัวร้อนแล้วเนี่ย เว้ยหัวอย่างไหม้เลยทุกคน ผมไม่ไหวแล้วนะ ตัวเข้าใจความรู้สึกผมปะ เล่นโดยพี่นนท์ไม่ให้เล่นไอสัตว์กูงก เร็วๆดิปะโท airdrop อีกแล้วกูเก็บ airdrop เบื่อแล้วเนี่ย เราจะไปตรง airdrop นะครับเพราะว่าอาจจะเจอคน พรุ่งนี้สอบให้กำลังใจหน่อยค่ะมึงอ่านหนังสือที่ไอ้เหี้ยกูช่วยอะไรมึงได้เนี่ย ขวามือเสียงรถโอ้โหข้างหน้าก็มีพวกกูเจอดงตีนแล้วล่ะจังหวะเนี้ย อันแน่ไอสัตว์จะชนกูเข้าแล้วไงล่ะ ดาวหนึ่ง สามก่อนเลย นี่ไงสัตว์ทะลึ่งหน้ากูอ่ะกูหนี กูหนี มึงอยากล้างแค้นมึงตามมาไอสัตว์ลงแรงกูไม่ประมาทหรอกพวกมึงน่าจะเก่งน่าดูอ่ะ ปึ๊บโดนหนังยางงงงงงงเป็นไก่ตาแตก หัวแตก ชุบได้ชุบไปสัตว์บอกเลย ชุบมึงพลาดกูบอกเลย ยิงอะไรมึง ป้องเอาสไนยิงแม่งสัตว์ข้อโทษ อย่าห้าวกูบอกแล้ว ห้าวผิดชีวิตเปลี่ยน เราเตือนนายแล้วนะทาเคชิ ว่าอย่าห้าวกับพี่ ไปครับเก็บไป3ตัวโหดปะของจริงอยู่แล้ว กูไม่ใส่จุกเก็บเสียงอะไรแม่งทำให้ปืนกูเบาใช่ไหม จากปืนแรงๆกลายเป็นปืนกระโปงทันทีเลย โอ้จับ3ว่ะ very good ปะ ผมพร้อมแล้วทุกคน ขับแลมโบแม่งไปนี่แหละ ที่หนึ่งชัวร์รอบเนี้ยน้องๆไม่ต้องลุ้นเลย แต่ไม่แน่นะถ้ากูได้ที่โหลเอ้ยถ้ากูไม่ได้ที่หนึ่งกูหัวร้อนนะ ตัวสุดท้ายอยู่ไหนบอกผมมา ขับหาครับวงโอ้เจอแล้ว ผมไม่เอารถชนดีกว่าครับผมลูกผู้ชายพอ ไอ้เฮียแต่มึงเอาชนกูเนี่ยไอ้สัตว์ เอากระทะตบกูตาย มันเอากระทะตบกูแตก โอ้ ไอ้เฮียแล้วมึงเป็นใครวะมึงมาเสือกทำไมวะกูงงใจกับมึงจริงๆเลยวะเป็นอะไรวะฮะ เป็นโรคอะไรที่ต้องเอารถชนวะกูไม่เข้าใจมึงเลยที่โคตรเฮียคือกูจอดรถแล้วก็มีพวกโอ้โหกระทะมาตบหัวกูแตกไอ้สัตว์ที่หนึ่งของกู Skin มึงแหกตาดู skin กูด้วยกูใส่ชุดอะไรมาไอสัตว์อย่างเท่ โดนกระทะตบตายสัตว์มึงเฮ้ย เล่นอะไรของพวกมึงวะ มึงจะชนกูให้มันได้เลยขึ้นมากูถามหน่อยดิเฮียเสียเวลาชิบหายเลยแทนที่คลิปนี้กูจะได้ที่หนึ่งเอาไปลงเท่ๆสัตว์หัวร้อนแม่ง ใครที่อยากดูกูเล่นต่อมึงก็ตามมา live stream ดีโมด้านล่างนะครับกูไม่อยากพูดเยอะแล้วกูเจ็บคออะไรเฮียมึงสัตว์ ไอ้เหี้ย